ผม
พ่อใหญ่แตกสิไปไสเนี่ย
เอาควายไปเขาคอกให้เพิ่นขายแล้ว
ขายแล้วบ่
ขายแล้ว ขายตัวที่ 12
เอามาจากตัวก็ได้ขายหลายแต่
เอามาเจ็ด
เอามาเก็บขาย12
ขายเบอร์12ตัวนี้ก็ขายเบอร์เจ็ดแล้วครับ
โอ้เบอร์ 12ตัวนี้
ตัวนี้เบอร์12
เบิร์ดจะตีขั้วนี่
ยังตัวหนึ่งตัวทบอยู่พูน
เอาแต่ว่าเอาจังสิถ้าพ่อใหญ่แต่คนบอกทางหลายๆเขาอยากได้เบอร์เจ้าเบอร์ยังก็
086
086
257
257
8413
8413พระเจ้าอยากได้ค่าถาดีขายของแม่
หมอบมันถือ
มันเถือก
ถ้าถือได้ขายโล
ขันแพงค่าถาดีมาได้ก็ไม่ได้ขาย
ขั้นแพงขนาดนี้ไปแล้วเขาก็หนี
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ไปแดงก็ถือครับ
เอาพ่อใหญ่แตกคุ้ยถือครับอยากได้คุ้ยถือคุ้ยบ่แพงมากนะพ่อใหญ่แตกเนาะครับผม โอ้ เอาถ้าของสวยๆให้นนเนาะ แต่เก้าจับแต่ใบแต่ของใหญ่ของน้อยเป็นจังไดของน้อยใบมีแห้งบ่
จับถึงของใหม่ของง่ายว่า
โอ้ เปิดเท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้เปิด 17,500 พ่อ
สาวน้อยบ่นี่
ลูกสมมงคลพ่อ
ลูกยกมงคลนะครับ ลูกยกมงคลโอ้
17,500
สวยเนาะ งามควายตัวนี้แม่ควายแม่สาวน้อยหัวตั้งแต่7 เดือนย่างเนาะ
ครับผม
6 เดือนกว่า
สูง118พ่อ
สูง118ครับควายตัวนี้นี่ครับ พี่น้องสนใจอยากได้ควายหมูนี่ไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ขาเงาเนาะเป็นตะใหญ่เป็นหนาเนาะ
แม่นพ่อแม่น
เป็นตะสูงเป็นหนา
ครับ
นี่ครับควายตัวนี้เปิดไป17,000 ต่อรองก็ได้17,500ต่อรองกันได้เอามานี่ใส่อะไรอีกตัวหนึ่ง
7,500 สามตัวเนี่ยพ่อวันนี้ตัวเปิดตัวละ15,000ครับ
ตัวสามตัวนี่ตัวนี้ก็15,000
ครับ
ตัวนี้ก็15,000
ครับผม
ตัวนี้ก็15,000
ครับสูง118ถึง120ครับ
สูง118ถึง120เอาบ่าวสุริยะซองเบื้องก้นให้นะครับก้นบักนาวตัด ก้นบักนาวตัดก้นบักนาวตัด กล้วยสาวหน่อยเนาะแม่ของตั้ง6-7 เดือนแม่นบ่
ครับผม 15,000ครับ
15,000ทุกตัวสามตัวนี่ มีแต่ตัวนี่ว่า17,000
ครับผม
เอาบัดนี้พี่น้องทนจิตทนใจโทษทักออกมาไปส่งหอยบ้านแม่นบ่
ส่งให้บ้านพ่อส่งให้
ถืออกถือใจส่งฟรีตลอดทาง
ครับผม
ถืออกถือใจไปพ่อลาบผมต้มแซ่บสิซื้อไปฝากพร้อม
ครับผม
ว่าตั้งแต่พี่น้องโทรมา
ครับผม
แต่ท่านหาแต่พี่น้องอย่าได้ควายทั้งสี่ตัวเนี่ยเอาตัวได้ตัวหนึ่งก็ได้เนาะ
ครับผม
หรือเสี่ยวทั้งสี่ตัวก็ได้
ยกที่ตัวเลย
เอาสองตัวก็ได้เอาสามตัวก็ได้
ครับผม
เอาฝากเบอร์ซะห้อย
098ครับ
098
849
849
0949ครับผม
0949จากห้อยหยังครับผม
หอยยงน้ำโพวีรัมย์ครับผม
เอาเจ้าเก้าตัวน้องห้อยย่องเนาะ
ครับ
เอารำรำรวยๆนะครับผมสวัสดีครับส่งโทรมามันครับ
ครับผม
ทำมาขาของเด้อ
ครับ
ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีสวัสดีครับผมห้อยเคน
ครับ
เสร็จละคุ้ย
แม่นมัดเลยอยู่นี่
เอ้านี่กับแม่นติ
แม่นครับลูกแม่
เอายังเสียซะเอาแม่ลูกคู่นี่ซะ
เอาเดี๋ยวพุ่นละลูก
เอาลูกขึ้นมาป่ะนี่
ลูกแม่
ลูกแม่ลูกคู่นี่
แม่ด้วยครับ
ลูกกับแม่แม่กับแม่ผู้จง
ผู้จูงเถอะ
ผู้จงเถอะเอาบ่นี่ป้าเดี๋ยวนะ
งามครับลูกมัน
ป้างามเนาะเป็นตะกอดเนาะเป็นตะอ้วมยัดใส่กระเป๋าได้พุ่นละน้อยเนาะงามเป็นตาหักเอาแม่ก็งามแม่นบ่นี่
ครับ
ตาแต้มจ้ำจ้ำอ่องข้อดีเอิกบักพร้าวสูงเท่าไหร่ห้อยเค้น
โอ้เป็น132อยู่ครับ
เอาประมาณ132คนแล้วเนาะครับควายตัวนี้แสดงว่าลูกตัวที่ สองเนาะลูกแรกปล่อยไปแล้วเนาะ ควายตัวนี้เปิดไว้ราคาเท่าไหร่ครับผม
เปิดเป็นราคา34ครับ
โคมนี่
34,000
บ่ท่านถามหรอกว่าผสมบ่ผสมเนาะเพราะว่าหัวตะลูกน้อยเนาะ
แม่นบ่ทันผสม
เอาบ่ท่านผสมควายตัวนี้เอา พี่น้องทนจิตทนใจอยากได้ควายแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่ คนจูงโมแม่ ขายตะควาย คนบ่ท่านขายดอกเนาะ
คนบ่ทันขาย
ขายตะควาย
ถือค่าก็สิขายอยู่เจ้าของก็ได้
ว่าจังไดก็ถือค่าสิขายบ่ก็ว่าแต่ได้ราคา <laughs> เอาบอกเลี้ยงควายต่อไปครับผมบัดนี้เอาเปิดไปราคา
34,000 บาท
น่ะราคาก็บ่ได้เปิดสูงเนาะ
สูงครับ
ตะกี้นี่ตะกี้150,000พุ่นนี่
60,000
เอาฮะแต่พี่น้องทนจิตทนใจพ่อส่งฟรีน้ำเพิ่นได้จักกิโลครับผม
100 โลครับ
เบอร์โทรฝากซะเพิ่นสิได้โทรมาเดี๋ยวนี้
093
093
549
5
49
49
9350
9350จากห้อยหยังครับผม
ครับ
เอาเจ้าเก้าตัวเนาะสวัสดีครับผมส่งโทรมันๆครับผมอ่ะจ้างไปหาพี่น้องย่าอายเพิ่น
เขาเหลี่ยมเหลี่ยมตา
เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ว้านเป็นหยังนี่แม่นเลือดดำน้ำเพิ่นเป็นจังไดเนี่ย เขาก็ใหญ่เขาก็ออกงาม ข้อใหญ่ไล่ตรง
แม่ท้องสาม
ท้องบ่
ท้อง3 เดือนกว่า
ท้อง3 เดือนกว่า โอ้ก้นไหมเนาะก้นใหญ่อันนี้ก้นบักสมโอก้นใหญ่ ก้นก็ใหญ่หางก็งามเนาะ ท้องละติ
ท้องสร้างอุดร3 เดือน
สร้างอุดร3 เดือนใบหลอดเป็นบ่
งั้นครับไปรอ
ผสมหลอดผสมใบมาเนาะ
ครับผม
นี่ครับควายตัวนี้เดี๋ยวบ่าวสุริยะใส่พี่น้อง FC เบิ่งกระคังเนาะครับเนาะ
สูง144 145
สูงเท่าไหร่ก็ครับผม
144 145
144 145เนาะครับ ท้องสร้างอุดร3 เดือน แม่นบ่ ใบหลอดมีครับผม เอาเปิดไปราคาเท่าไหร่ครับผม
53,000ครับ
53,000 ราคากับต่อรองกันได้
ครับผม ได้ครับ
ใกล้ไก่ส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
200 โลครับ
ปลาตะเกาเคยให้100 โลเนาะ
โลครับ
มือนี้ใจปั้ม200ไปเลยพิเศษเนาะ ขันเกินก็จังค่อยคุยกัน น้ำมันลงให้จังได <laughs> เอาขอให้โชคให้หมานฝากเบอร์ซะห้อย
098
098
653
653
9162
9162จากห้อยหยังครับผม
ประวิตรครับ
ครับผมขอบคุณขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ผม
ได้มาจากตัวครับวันนี้
ได้หลายตัวครับ
หลายตัว มีดอนก็หลายดำก็หลาย
แม่นครับ
ตัวนี้มันเปิดไปเท่าไหร่ครับผมนี่
39,000ครับ
39,000เกินก็บ่เอา
เกินก็ว่าเอาลุกไปยุบ
หลุดได้อีกบ่ถือใจต่อได้อีก
ก็ได้อีกก็
ถือ
แก้วเอง
มาแก้วเองเอาขัดถือโอถือใจก็จะไปส่งให้เขาเนาะ
แม่นแล้วก็ถือว่าถึงใจใกล้ๆ
ครับผมนี่ครับควายตัวนี้หมูนี่สายเสียบเป็นบ่ สายเสียบสายเสื่องสายผสมพอบอกพอพันก็ได้เนาะสายคุ้มฝูงก็ได้ครับผมได้ทุกแนว สายนี่ตัวแม่เผือบ่ได้ครับผมเปิดไปเท่าไหร่ก็
39ครับ
39ต่อรองก็ได้ ให้เพิ่นฝากเบอร์ถ้าเพิ่นสิได้โทรมา
094
094
175
175
0401ครับ
0401จากห้อยนะครับผม
ห้อยพ้นครับ
ทางจังหวัด
ต้านอาสามารถครับ
เอาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเอารำรำเรื่อยๆนะครับผมสวัสดีครับสุขสมมันแมนครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ได้มาหลายไปเลยครับวันนี้ แม่ลูกเอ้านี่แม่บ่ นี่ลูก โอ้ยพี่น้องเอ้ย FC คนบอกกันแม่ซื้อหางแถมโตซื้อโตแถมหาง ลูกผู้ดอนย่างดีแม่ลูกของโตไหนนอ แก้วฟ้าเนาะ อ่อนซ้อนข้อข้อกะใหญ่ไหลกะตรงหลังตรงแข้งขาดี ครับควายตัวนี้โอ้ยงามครับ แม่สูงเท่าไหร่ครับผม
30กว่าครับ
แม่สูง30กว่านะครับนี่กับข้อใหญ่ไหลตรงตาแต้มแจ่มจำเนาะครับแม่นี่ ครับเบิ้ง เนื้อหนังมังสาก้นบักสมโอตัดก้นใหญ่ครับผม เอ้าผสมไปย่ายคือยังกล้วยทองเนาะ สมแล้วแม่นบ่ ครับผมมีใบมีหลอดเนาะ เอาเปิดทั้งคู่หรือว่าเปิดเฉพาะแม่
12ครับเปิดไว้
โอ้หมายถึงว่าสองตัวทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นเปิดไป12 120,000ครับผม120,000ครับพี่น้องสนจิตสนใจโทรทักเพิ่นมาเด้อครับเด้อขั้วนี่งามแท้แน่นอนครับผม ขั้วแม่ลูกลูกผู้แต่ว่าเป็นลูกดอนแม่นี่เป็นแม่ดำแต่ว่าสวยงามเอาเนี่ยไอ้ฝากเบอร์ซะ
080
080
733
บอกไม่ก็ได้
080
080
733
733
4506
4506จากง่ายยังครับผม โอ้เจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับผมสวัสดีครับผมเอารำรำรวยๆครับถูกเลขถูกหวยรำรวยลอตเตอรี่ครับผมข้ามาข้าหมานครับ พอสวัสดีครับผม พอได้มาจากตัวครับวันนี้ ความหนึ่งเอ้าแม่ลูกติครับพ่อ ปาดอ่อนซ้อนสูงเท่าไดครับพ่อนี่ สูง141บวกเนาะอันนี้ติลูกพ่อ แม่เฮ้อผัวลูกครับพ่อ เอ้าลูกกับแม่แม่กับแม่ อันงามครับกล้วยตัวนี้ หัวตั้งแต่ได้3 เดือนกว่าเนาะหอดไป ประมาณนั้นครับผมฮะ แม่ทับแล้วติพ่อทับตัวใดไว้บ่นอ
ครับไอ้บิ๊กบุรีรัมย์
บิ๊กบุรีรัมย์เนาะครับผม
นี่ลูกฉลามชน
โอ้นี่ลูกฉลามชนนะครับ อันนี้พี่น้องลูกฉลามชนนะครับนี่แข้งขาเง่าใส่ถุงเท้าหน้าหลังใส่กำไลหน้าหลังย่างดีครับข้อใหญ่ไรตรงเป็นตะไงเนาะพอเนาะเป็นตะไงตะสูงเป็นหาโลนี่ครับลูกฉลามชนลูกแม่ ผู้แม่นี่141 140เป็นความสูงเอาเบื้องซะก่อนครับพี่น้องพ่อเปิดไปเท่าไหร่พ่อ75เอาตะกี้380,000พี่เนาะ เดี๋ยวนี้75ราคากับต่อรองกันได้เนาะราคาต่อรองกันได้ กล้วยมาจากทางไหนพ่อ ทางพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดเฮา นี่ครับเบื้องข้างซ้ายข้างขวานี่ครับคุณพ่อเบื้องหางกกหางไง เป็นพวงเป็นพ่วงปันหางมา ควายตัวนี้แม่บอกงามเนาะแม่บอกแม่พันงามลำคอใหญ่โอ้เขาออกว่องกวางใหญ่ เขาองค์พญาแถนตัวนี้องค์ใหญ่ครับ เอายังสิพอตาแต้มแจ่มจำอ่องข้อดีนี่เปิดไว้ราคา75,000พี่น้องพ่อจะได้โทรมาหาไอ้พ่อน่ะบอกเบอร์ได้พอ
093
093
430
430
7826
7826จากคุณพ่อยังครับผม ทางไหนครับพ่อ พรทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะพ่อเนาะเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับโศกโศกมันครับพี่น้องคุณพ่อคุณแม่อย่าได้ควายตัวนี้แม่ลูกความลูกฉลามชนแต่ว่าแม่เพิ่นผสมมาแล้ว บิ๊กบุญเล่มเนาะ เอา โศกมันครับผม เอาให้สวัสดีครับได้กันแบบไป โอ้เบิ้งอยู่ ได้มาจากตัวครับมันนี่ หนึ่งตัวสองตัวแม่นบ่เนี่ย
ครับเหลือสามตัวนี้
สามตัว อามูนั่นไปแล้ว ขับข้อยถือว่าดีว่างามขับข้อยตัวนี้เปิดเลยเท่าไหร่เนาะห้อยสักตัวนี้
16,500
16,500เอาก็เปิดบ่แพงเนาะ
มีแต่ควายหลักหมื่นจ้ะ
แล้วตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้17,000ครับ
17,000 17,000เนี่ยก็ถือเนาะบ่ได้เปิดแพงอันตัวเยอะหลังเปิดเท่าไหร่นี่
15,500
15,500ควายดีควายงามอยากได้ควายถือมาน้ำห้อยสัก เนาะ
ครับราคาเกษตร
ราคาเกษตรกรราคาแบ่งปันเนาะ ครับใกล้ๆก็จะไปส่งฟรีน้ำเพิ่นได้7 กิโลแล้วครับผม
ใกล้ราคาสมี
ราคาซ้ำนี่
ส่งได้50 โล
50 กิโลเกินนั้นยังค่อยคุยกันเนาะครับ
ราคาเบา
ครับผม เอาบัดนี้ฝากเบอร์ถ้าเพิ่นสิได้โทรมาหา
ๆ063
0 63
002
002
5722
5722จากห้อยหยังครับผม ห้อยสักเจ้าเก่าเนาะจังหวัดมหาสารคามผมสวัสดีครับสุขโชคมันหมานลำรวยเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับผมครับผม ให้อยู่ดีมีความสุขความเจริญความเจ็บใจได้ความขัดใจนี้ พุทธังบารมีธรรมังบารมีสังฆังบารมีชัยมหาคุณชัยมหาเศรษฐีสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะให้ป่าเป็นเงินหลิเป็นทองสมองเป็นรอรถหมุนทุนขาเด้อขายแต่ละหมื่นแต่ละวันให้ร้อยล้านพันล้านนะโมพุทธยะสวะหะสะบงโอมเสียงรวยเด้อเอารวยๆห้อยเอ็มกันรวยห้อยสักกันรวยเด้อ
เอายอดขึ้นด้วยกันนะครับ
ครับผม
ไหนเขาเฝ้าสุริยะกันครับ
ครับผมสวัสดีครับผม พ่อใหญ่แก๊ก
ครับผม
พ่อใหญ่แก๊กสิไปไสเนี่ย
เอากล้วยไปเขาคอกให้เพิ่นขายเดียว
ขายแล้วบ่
ขายเดียว ขายตัวที่ 12
เอามาจากตัวก็ได้ขายหลายแต่
เอามา7
เอามาเก็บขาย12
ขายเบอร์12ตัวนี้
โอ้เบอร์12ตัวนี้
ครับ
อืม
เบอร์12
เบอร์แต่ตีขั้วยนี่
ยังตัวหนึ่งตัวทบอยู่หู
เออเอาแต่ว่าเอาจังสิถ้าพ่อใหญ่แต่คนบอกทางหลายๆเขาอยากได้เบอร์เจ้าเบอร์หยังก็
086
086
257
257
8413
8413พ้นเจ้าอยากได้ค่าถาดีขายของแม่
หมอมันถือ
มันถือ
มันถือได้ขายโล
ขันแพงค่าถาดีมาได้ก็ไม่ได้ขาย
ขนาดดีไปแล้วเขาก็หนี
เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อเด้อ
ครับ
เอาพ่อใหญ่แตกข้วยถือครับอยากได้ข้วยถือข้วยบ่แพงมากนะพ่อใหญ่แตกเนาะครับผม ครับเอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมานี่ สองตัวเอาตัวนี้ก็เนาะ มันห้องหาลูกถึงไหน โอ้ขายลูกไปแล้วเนาะเดี๋ยวแม่เนาะครับหรือแม่ตัวนี้ผสมไปครับผมนี่ ผสมตัวใดจำได้ โค้มตัวเนาะ เปิดไปเท่าไหร่ครับผม เงี้ยหา25,000เนาะ25,000ครับ ความสูง 136ได้บ่เนาะ36 137เนาะ นี่ครับควายตัวนี้ก็ถือว่าดีใส่ได้อยู่ครับผมพ่อได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเปิดไปราคาตัวใดก็เบาไหมเนี่ย25,000ต่อรองกันได้เนาะ ใกล้ไก่ดีกะไปส่งฟรีได้จักกิโล ครับผมเกินนั้นจะค่อยคุยกันเนาะ นะครับผม เอาครับควบขึ้นมา083
7904
7904
791ครับ
791จากห้อยยังครับผม
สุรัตน์ครับผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับสวัสดีครับผมถูกส่งวันมาครับผม เอาสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับอาจารย์
ครับได้มาจากตัวครับมัน
ได้มาสองตัวครับ
ได้มาสองตัวแม่เฮือผู้ครับนี่
นี่ค่อยผูรอครับผม
ค่อยผู้รอ พ่อใหญ่ไรตรงเนาะงามดีสูงเท่าใดเนาะครับผม
135อาจารย์
135เนาะโอ้ยนะเขากลมงามเนาะเป็นตะกินหญ้าดีเนาะ
ครับ
เป็นตะกินหญ้าดีตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อเอิกบักพร้าวใหญ่โอ้ยอ่อนซ้อนเล็บเนาะ
ครับเรียบงาม
แข้งขาใหญ่ เดี๋ยวมังกรจะเข้ากันนะครับเด้อ ก้นดีก้นงาม100%ครับกล้วยตัวนี้สายพันธุ์ทางไหนเนาะครับผม ลูกของพอต้องสุก
แม่นครับ
ครับนี่กล้วยตัวนี้สายพอบอกพอพันธุ์สายเสียบสายเสื่อง บ่ท่านไปเป็นสายเนื้อหรอกเนาะเพราะว่าสายผสมพันธุ์สายพอบอก ว่าไงว่ากล้วยสายนี่ตัวแม่เผือบ่ได้เนาะ
ครับ
เสียบจับโหลดดิ
เสียบจับเลยครับกำลังนั่นกำลังเห่า
แมนเอาเปิดไปเท่าไหร่ก่อนครับผม
4 เดือนฟันน้ำนมครับ
14 เดือนฟันน้ำนม
ครับผม
เอาเปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
นี่ 33,000ครับ
33,000ราคากับต่อรองกันเนี่ยเนาะครับเนาะ
ผม
ใกล้ไก่พ่อไปส่งฟรีได้จักกิโลครับผม
100 โลครับผม
100 โลเนาะปีไก่ให้300 โลเนาะ
ครับ
ปีนี้ให้100 โล
โลครับผม
ห้าเทียตัวจังไหนจังหนึ่งก็สิเปิดให้ส่งฟรี300-400 กิโลเนาะเอาฝากเบอร์ซับผมสิได้โทรมาหา
083
083
805
815
805
805
6256
6256จากห้อยยังครับผม
เรียกคุณท่องครับ
เจ้าเก้าเจ้าเดิมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวสุริยะสิยังไปหาย่าไส้เพิ่นเนาะครับผมสวัสดีครับได้มาจากตัวครับมื้อนี้
สามครับ
สามตัวเนาะอันนี้ตัวหนึ่งเนาะ
ครับแม่ลูกสุดของมัน
อันนี้ก็แม่น
ครับ
ใส่ละแม่โอ้นี่แม่
ครับ
อันนั้นลูกน้อย
แม่ครับ
อันนี้
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกน้อยแม่ ลูกแม่ให้ลูกผัวครับผม
ลูกแม่วัดแม่กับแม่
เดี๋ยวบ่าวสุริยะยังไปเบิ่งก้นเดี๋ยวบ่าวสุริยะมักก้น
ครับครับ
ยังไปเบิ่งจะเข้ากัน มักอย่างเดียวคือก้นนี่แหละบ่าวสุริยะ นี่แม่ใหญ่กับแม่ลูกกับแม่แม่กับแม่พ่อโจงเด้ เทิกตี
เถิกแม่
นึกว่ามันแม่ เอาสามตัวให้ถามตัวนี้แล้วก็นี่ตัวนี้เปิดตัวนี้ก็ครับผม
67ครับ
67ไม่ได้บอกเลขตัว
บอกครับ
บอกราคาควายให้ต่อเนาะ 67,000ต่อรองกันได้เนาะ
ได้ครับได้
นี่ครับก้นดีก้นงามนี่พญเสียงมาจอบเสียวเราเด้นี่ เอาครับกับพญเสียงเอา
ครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องข้อดีกินเรียบใส่ได้เนาะ
ครับ
สูงเท่าใดได้วัดเบิ่งไป
140ครับ
140เนี่ยครับควายตัวนี้ถือว่าดีอยู่ เอาราคาเปิดไว้
67,000
67,000เอาบัดนี้เอาตัวนี้สักก้อนแม่ลูกมันบ่ครับผมบัดนี้ อันนี้แม่ลูกคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับผม
17,000ครับ
57,000 ต่อรองได้
ครับ
ถือใจส่งฟรีได้จักกิโล
ครับ
เอาบัดนี้ราคาหู้และล่ะบัดพี่น้องเพิ่นสิได้โทรมาเนาะให้ขอเบอร์ให้พี่น้องซะบ่นี่ เบอร์ไหนบ่นี่
082
082
447
447
5848
5848จากห้อยยังครับผม
หอยบ่อลาสีสไลด์ครับ
เจ้าเก้าเจ้าเดิมตัวเนาะ
ครับ
เอาสวัสดีครับผม ครับพี่